สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกับการแชร์เทคนิคเคล็ดลับวิธีการการใช้งานแอปพลิเคชันบนมือถือรวมถึงในคอมพิวเตอร์ก็ด้วยนะครับ ก็ในสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีการเปลี่ยนรหัสนะครับ โดยจะเป็นการเปลี่ยนรหัสบัญชี Google นะครับ จะเป็นการทำผ่านในส่วนของคอมพิวเตอร์กันนะครับ หรือจะเป็นโน้ตบุ๊ก พี ซี ก็ได้นะครับ ส่วนวิธีการจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับเข้าไปในส่วนของ เอ่อคอมพิวเตอร์ของทุกท่านเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้ทำการเข้าไปยังส่วนของ เอ่อโปรแกรม Google Chrome กันได้เลยครับ เมื่อเปิดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังในหน้าแรกของ โปรแกรม Google Chrome นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของบัญชี Google ของเรากันได้เลยครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบนนะครับ ขวามือนะครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกเข้ามาเลยครับ เมื่อคลิกมาแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงลงมานะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูนะครับ ที่อยู่ใต้อีเมลของเรากันนะครับ ที่เขียนว่าจัดการบัญชี Google นะครับ เมื่อเจอแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกเข้าไปได้เลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังหน้าของการจัดการบัญชี Google กันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปในส่วนของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ซึ่งจะอยู่แถบประมาณแถบที่สองนะครับ ด้านขวาด้านซ้ายมือกันนะครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังหน้าข้อมูลส่วนบุคคลกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่ารหัสผ่าน ในหน้านี้กันได้เลยครับ เมื่อคลิกในส่วนของรหัสผ่านกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเข้ามายังในหน้าของ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะให้เราทำการกรอกรหัสผ่านอันเดิมของเรา กันนะครับ ก็ให้ทำการกรอกเข้าไปกันได้เลยครับ เมื่อกรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของเมนูถัดไปกันได้เลยครับ เมื่อเลือกในส่วนของ เมนูถัดมาแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นในส่วนของการใส่รหัสผ่านอันใหม่นะครับ ซึ่งจะมีอยู่สองช่องนะครับ ต้องให้ข้างบนกับข้างล่างนะครับ เหมือนกันนะครับ เมื่อเรากรอกข้อมูลรหัสใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของเปลี่ยนรหัสผ่านกันได้เลยครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะมีในส่วนของอีเมลนะครับ เข้าไปแจ้งในส่วนเข้าไปแจ้งเข้าไปแจ้งให้เราทราบนะครับว่าเราได้ทำการเปลี่ยนอีเมลเสร็จ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จากนั้นนะครับก็จะกลับเข้ามายังในหน้าของเอ่อ Google กันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของหน้า ในส่วนของรหัสผ่านนะครับ ก็จะมีในส่วนของเวลานะครับที่เราได้ทำการเปลี่ยน รหัสผ่านใหม่ของเรานะครับ ก็จะมีระบุเวลาไว้กันนะครับ ก็ในส่วนนี้นะครับก็การเปลี่ยนรหัสผ่านก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับการแนะนำวิธีการเปลี่ยนรหัสผ่านบัญชี Google ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ ในคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ในส่วนของ STE iT Channel ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ